มาไหนลองดูซิว่าน้องคนนี้เป็นยังไง เห็นว่าเป็นตัว summon ตัวใหม่จะด้วยนี่ฮะผ่านความทรงจำมาลองดิ อืม Welcome to Dark Side โอเค กดโจมตีทั้งหมดปั๊บ
眉より腕よ。
อื ม โอ้โห อย่างเท่เลย สกิ skill E oh my god อุ้ยยามังกรพ่นไฟพูด อุ้ย <laughs> พูดทีเดียว แตกหมู พูด แตก โอเค อือหื
神、
อ
守れ。
โอ้โห ท่าอย่างเท่เลย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยอย่างโหด แม่ น่าเอาจริงเลยเว้ย
気をつけてください。
อืม
不穏な気配。
เนี่ย แค่ท่าตี skill E ก็ก็เท่แล้วอ่ะ โอ้โห
西風に乗って出発。
ตั้ม
神聖を。
อัญเชิญมังกรออกมา โอ้โห อย่างเท่
不可能はない。
อมอืมตบ ตับ อือหือ อือหือ
神、守れ。
โอ้โห ท่าอย่างเท่เลย โอ้ my god ไม่เอาไม่ได้แล้วแบบนี้ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมเติ้ลคนเดียวกับเกม Honkai Star Rail หรือรางดาวเกมที่เรารักกันอีกเช่นเคยนะครับผม
うん。うん。
วันนี้มาสู่ gacha กันอีกแล้วนะครับผม
トリアン、トリノン。
กับตู้นี้เลยครับผมนี่ฮะน้อง Castorice หรือน้องข้าวที่ชาวไทยทุกคนเรียกกันนะครับผมเนี่ยฮะมารอบนี้ไม่ธรรมดามีมีคลิปเปิดตัวซะด้วยไหนดูดิเป็นยังไงทำไมนางเท่จัง <laughs> ตัวอื่นไม่มีอย่างนี้นะ ตัวอื่นไม่มีนะ จริงๆไม่มีไม่มีนะครับผม ก็วันนี้จะมาสุ่มหาน้องกันซะหน่อยนะ เห็นว่าถ้า ulti skill E อลังการมากอยากได้นะ แล้วก็ผมยังไม่มีตัวละครผ่านความทรงจำเลย แม้กระทั่งตัวเดียวยกเว้น เอ็ม ซี เอ็ม ซี ผมยังปั้นไม่สุด แต่ถ้าเป็นตัว limit ความทรงจำผมยังไม่มีอังกฤอาผมก็ไม่ได้สุ่มนะฮะ ก็เลยจะมาสุ่มน้องข้าวกันสักหน่อยนะฮะ มีทั้งหมด สามสิบสี่ ใบ กับโรดองทั้งหมด นี่ฮะ เดี๋ยวดูเลย สิบ อ่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ เป๊ะ ครับผม ล่าสุดก็ทริปบี้สุ่มได้มาแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย
甘酸っぱいの食べたの誰？
น้องน่ารักเป็นตัวซับที่เก่งมากๆนะครับผม ผมก็เลยสุ่มมา ตอนวันเกิดผมถือว่าโชคดีมากๆ ดีที่ไม่กดเลท ฉะนั้นในรอบนี้ สามสิบ สามสิบสี่ใบ การันตีแน่นอนอ่ะหนึ่งทองแต่จะหลุดเลทไหม มาดูกันมาแต่ก่อนอื่น ตู้สวาก่อนนะเออแล้วก็ไอ้ตู้นี้เนี่ย อืมมันมีปรับไอ้นี่ด้วยอ่ะนี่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 ตัวกุดเลทครับผมไม่มีปรับใหม่ด้วย ปรับไม่ใส่เบลดเซเล่กับฟูฉวนได้นะครับผมซึ่งผมก็เปลี่ยนแทนไอ้สามตัวนี้แหละไอ้สามตัวบาทเนี่ยไม่ได้อยากได้ผมก็เลยเอาออกไปเลยนะครับผมเอามาใส่แทนนะเบลดกับเซเล่ยังไม่มีถ้าขุดมาก็ ก็ก็โอเคแต่ก็เสียดายที่ไม่ได้น้องข้าวเนาะอืม มา ตู้ทวาก่อนนะครับ ไปสิบใบจิ้มไปครับ ออกไหม ไม่ออกด้วย <laughs> มาถึงก็เครือ โอเค แลกได้ยังอ่ะอุ้ยแลกได้อีกหนึ่งใบโอเค นะครับผม ก็สองปี สองปีแล้วสำหรับรางดาวขอเท่าหน่อยนะ น้องข้าวมาหน่อยสาธุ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 มาหน่อย สามสิบใบ <laughs> มีอยู่แค่นั้นแหละนะครับจริงๆ แอล ซี จำเป็นด้วยเหมือนกันแต่ว่าเอาไว้เข้าหลังเลย <laughs> เอาไว้เข้าหลังเลยนะครับผมมา ถ้ามันออกไวผมจะไปสุ่ม แอล ซี ต่อเออโอเค มา พลังหลวงปู่เข็มนะพุทธังรัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆรัตนานัง ไปครับ โอ้โหไม่ออก เรียบร้อยครับ ออกไข่โอ้โหเปล่า double เปล่า <laughs> สองใบฟรีๆโอเคแลกแป๊บ สองใบฟรีๆโอเค มา หกสิบแล้วเมื่อกี้ เจ็ดสิบมาหน่อยเฮ้ยจากสุ่ม แอล ซี น้อยมากเลยงบน้อยมากปะ สามสองหนึ่ง เจ็ดสิบ โอ้โหไม่ออก พี่เจ้าสุดจริงดิ โอ้โหบ้าบอกาลาเกอร์โอเคได้อีกหนึ่งใบ โอ้โหเอาสุดจริง ตัวไหนที่ผมยังไม่เต็มบ้างเนี่ย ไหนดูดิ คือมีเปล่ากับ เอ่อกาลาเกอร์ที่เต็มแล้ว อ่าน้องคนนี้เราเราเต็มยังหว่า จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> น่าจะเต็มแล้วนะ อ่ะสุ่มต่อสุ่มต่อ มาการันตีได้ทองแล้วมันไม่ออกก่อนเลยอ่ะแม่งเอ้ยอยากสุ่ม แอล ซี อ่ะ <laughs> มาหน่อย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 สามสองหนึ่ง ไปครับ ออกแน่นอน น้องข้าจะมาไหมสาธุมาหน่อยเถอะห้าสิบห้าสิบ สาธุ สาธุ มาหน่อยนะ มาหน่อย หนึ่ง สอง ผมหลับตาก่อนเลย สามอุ้ยยัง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  สี่อุ้ยอุ้ยอ้า โอ้ยตื่นเต้นมาเลย ห้า อุ้ยยัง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 โอ้โหห้าแล้วนะเจ็ดสิบห้าแล้วนะ อุ้ยโอ้ย แอล ซี แอล ซี ตกใจ แอล ซี ตกใจปึ๊บ โอ้ เบลด เบลด เฮ้ย ไปจบแล้วมันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย ข้าวไม่ออกไอเวนเอ้ย โอ้โหเบลดดี้ครับ ข้าวคุณไปไหน ถามจริง เบลดดี้เนี่ยนะ เฮ้ยเหนื่อยเลยห่อเหี่ยวหัวใจ ห่อเหี่ยวเลยกู โอ้เจออย่างงี้ เบลดดี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย โอ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยคนอื่นเขาได้กันเยอะแยะไอ้เวน มาทีละใบหน่อยไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วว่ะเชี่ยเอ้ย เพื่อมันออกเพื่อมันออกเพื่อมันออก ครับ ตอนนี้จิตใจแหลกสลายไม่เหลือไปชิ้นดีแล้วตอนนี้ ลึกไม่พอหลุดอีกต่างหาก ไอ้เวน โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรอย่างเศร้าเลย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เปล่าอีกหนึ่ง <laughs> โอเค มึงมาให้กูหน่อยได้ไหม ปลอบใจกูหน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่คิดจะมาเลยอ่ะ โอ้โห ปะจีจีลาก่อยหมดแล้วครับผม เฮ้ย ไม่ออกออกเบดดี้มา
うん。
แตกสลายเลยกู <laughs> จบอย่างเซ็งห่อเหี่ยวเลยเอาตอนนี้เติม ไอ้ที่เติมเนี่ยมันรีแล้วนะ กูว่า น่าจะต้องโดนวะ <laughs> โอ้ย ไปปิดคลิปเลยดีกว่าแบบห่อเหี่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไม่บีครับผมบายเจอกันครับเซ็งมากเบรดดี้มาแต่เพื่อ